ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเลนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้รอเลนพาทุกคนมาเล่นเกม Treasures of Aztec หรือว่าเสาถ้ำนั่นแหละเสาถ้ำสนใจก็ เริ่มเลยดีกว่านะ วันนี้รอเลนพกทุนมา 43 บาทนะ เริ่มที่ bet 1 บาท แล้วก็กด auto play เหมือนเดิมแหละ กด auto play 1 30 ครั้งนะคะทุกคน แล้วก็เทอร์โบ กดเทอร์โบด้วย เห็นหน้ากันหรือเปล่า ทุน 43 ไม่รู้ว่าจะได้ถอนหรือเปล่า ขอให้ได้ถอนเถอะ เนาะ ให้มันได้ถอนเถอะไอ้ทุนน้อยๆเนี่ย มันจะแตกไปสักเท่าไหร่เอง ถ้ามันแตกอะนะทุกคน ช่วงนี้ก็จะพกทุนมาน้อยหน่อยค่ะทุกคน นะคะ นะครูเฮ้ย เท่าเดิมเลย น้อยกว่าเดิมแล้วตอนเนี้ย ไปทางเสียแล้วทุกคน ไปทางตังเบิร์ดอะทุกคน โอ้ย หูจะแตก ขอร้อง เสียงเกมดังเวอร์ โอ้โห ก็ สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรอเลนเป็นครั้งแรกนะ รอเลนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเลนด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครที่อยากให้รอเลนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาได้เลย เกมอะไร bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะ ลองเล่นให้ดู หรือว่าจะให้เล่นเกมค่ายอื่นที่ไม่ใช่ค่าย PG ก็บอกมาได้ ลองบอกมา แค่ทุกคนขอรอเลนจะจัดให้ ไปหมดละ <coughs> โอ้ย เอาไงต่อดีวะทุกคน แรงเวอร์ จะมียังไงดีนะ 60 บาทนี้ เราควรไปต่อปะ <laughs> แต่จริงๆก็ควรไปต่อแหละ แต่ว่าเราเอาไงต่อดี เอายังไงต่อดีนะ เฮ้ย เพิ่ม bet ละกันเนาะ ขออนุญาตเพิ่ม bet เลย 60 บาทก็เถอะ สวย โอ้โห ไม่น่ามี ตามคาดนะทุกคน เกมสาวถ้ำอะจริงๆมันเหมาะกับคนทุนน้อยนะ เพราะว่า มันเข้าฟรีเกมง่ายเลยมั้ง อุ้ย อุ้ย สวยว่ะเมื่อกี้ อุ้ย เฮ้ย ไหลนะ ยังไง อุ้ย แตกนอกนะทุกคน 153 บาท ถือว่าได้อยู่ พอมา 40 ตอนนี้ขึ้นมา 200 บาทแล้ว ขออนุญาตเพิ่ม bet คือรอเลนพกทุนมาน้อยใช่ปะรอเลนก็จะเพิ่ม bet ทีละบาททีละบาท นะ ถ้าเกิดเงินมันเพิ่มนะ ไม่ใช่แบบเงินน้อยไม่เพิ่ม bet ก็ยังไงอยู่ ถือว่าไหลเรื่อยๆอยู่นะทุกคน แต่ฟรีเกมหายไปไหนเนี่ย หายไปเลย แปลกๆ ฟรีเกมไม่มีให้ลุ้นเลยอะตอนเนี้ย คือเงินที่ได้ตอนนี้คือแตกนอกนะทุกคน แตกแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ช็อตอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อกี้คือเหมือนมันเยอะกว่านี้ มัน2ครั้งติดกันไง โอ้ไออีกแล้ว เจ็บคอเวอร์ทุกคน เอาไง ลด bet ก่อนแล้วกัน ตังมันลดอ่ะ ตังลดเราก็ลด bet หน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อมันจะเข้า free game เผื่อมันจะใจดี ใจดี free game อะ มาหน่อยได้ปะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากเล่นตามรอเรนหรืออยากเล่นค่ายเดียวกับรอเรนเลย ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน เฮ้ย เข้าปะ ครั้งแรกที่ได้ลุ้น ไม่เข้า ทำไมไม่เข้า งง งงมากแม่ มาก็ยาก เข้าก็ยาก แต่จริงๆอ่ะ โอกาสของสาวถ้ำมันเข้า มีโอกาสเข้าเยอะ กว่าเกมอื่นอีกนะ รู้สึกอ่ะ อุ้ย สวยปะ เข้า แล้วก็มีลุ้นในฟรี ฟรีในฟรีบ่อยมาก ก้อนโตเท่าไหร่ 47 บาท ก็โตอยู่ เท่าทุนเลย ได้เยอะกว่าทุนประมาณ 4 บาท ตอนนี้กำไรประมาณ100 บาท โอ้ย ยังไง สวย อย่างเงี้ยสวย หน้าฟ้ามา เอา 10 สวย หุย ไหลหน้าฟ้า สวย เขียว เขียว โอ้โห ขาหน้าเขียวช่วงแรก เสียดายเวอร์ เสียดายจริง ไม่ได้เสียดายเล่นๆนะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากคอมเมนต์คุยกัน ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคน คอมเมนต์มารอเรียนตอบทุกคอมเมนต์นะ อ๋อ วืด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 เลยเมื่อกี้ ถามจริงๆ เธอมองฉันที่อะไร จะไม่ไหลเลยเหรอ ขอร้อง ขอร้อง อ่ะ <coughs> ก็เบ็ดนะทุกคน ไปเบ็ด3 บาทนั่นแหละ อย่าได้ ข้ามขั้นนะ <laughs> ข้ามขั้นแล้วหมดเลยนะทีเนี้ย ค่อยๆไต่ไปแล้วกันนะทุกคน ค่อยๆไต่เบ็ด อ่ะ ยังไง ไหลไหมล่ะ เนี่ย ทำไมไม่มา เข้าบ้าฟรีเกม โอ้โห 2 ช่อง ถ้าเข้านี่ก็คือเหลือเชื่อ เหลือจะเชื่อ เห็นปะ ยากมาก ทำไมวันนี้เข้ายากจังเลยอะ สาวถ้ำ ฮัลโหล motherfucker free game ไปไหน ยังมี free game อยู่หรือเปล่า PG เดี๋ยวนี้เขาไม่มี free game ให้แล้วเราทุกคนงงมาก free game หายไปไหนอะ งง ตั้งจะเบิร์ดแล้วนะ จะกลับไปเท่าทุนแล้วอยู่แล้วทุกคน กำไรนิดหน่อยจริงๆตอนเนี้ย นิดหน่อยแบบนิดมาก อุ๊ย มาละ บ่นไม่ได้ละ มาละ free game มาละทุกคน โอ้โห ขออนุญาตไอเลย กดช้าไปนิดนึง ไอมา เอ้ย ยังไง ทุกคนทำยังไงให้มันหายไอเร็วๆอ่ะ รอเรนไม่ชอบเลยอ่ะ มันทรมานอ่ะ มัน ไม่ได้แบบ ไม่ได้ป่วย ไม่ได้เป็นอะไรด้วย แต่ไอ ไอทั้งวัน คันคออย่างเงี้ย มันเป็นอะไรวะ เป็นไรฟ้า อุ้ย สวย ขอหน้าเขียวช่องแรก หน้าเขียว โอ้โห หน้าแดง สวย หน้าเขียว หน้าแดง อุ้ย หน้าทอง หน้าแดง เอื้อ ไม่มา แต่สวยอยู่นะ ดีนะมีวายมา ไม่งั้นไม่ได้ไหลหน้าทองเลย หน้าทองแพงสุดนะทุกคน สาวทำ เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่จ๊ะ โอ้ ไม่ชอบเลย 301 บาท ถือว่าโอเคอยู่นะ กระทุน 40 บาท 40 บาท 40 ใจ 43 บาท ยังไง ให้แค่ช็อตนั้นนะ 306 บาท โอเค ได้อยู่ ดีกว่าไม่ได้สักบาทนะ เพราะเราพกทุนมาน้อยมากๆ น้อยอีหลีหรออะทุกคน โอ้โห เวลามันหมุนแล้วมันไม่ได้อะมันเสียงมันสิ้นหวังจังเลยอะเสียงเกมอะเนี่ย เออ อุ้ยขอฟรีเกม ฟรีเกมมา ฟรีเกม bet 3 บาทเองให้เข้าเหอะ เอ้ยสวย ฟรีเกมแบบไม่ฟรีได้ไหมขอแบบแตกๆรัวๆเลยไหลเลยอะ ขอแบบรัวๆเลยได้ปะ ขอแบบสุดๆไปเลยอะจุกๆอะ นะบืดแล้วนะ เอ้าควายมาผิดช่องไปหน่อย เฮ้ย ยังไง ได้ตอนนี้ได้มา15 บาท ไม่ใช่22 บาทแล้วได้รวม22ก็คือตอนนี้เสียงจะเป็นจินตลาแล้วนะทุกคนโอ้โห ตอนนี้ทรงผมเท่าติ่งหูเลยนะทุกคนเสียงเป็นจินตลาเวอร์ ไม่ไหวอุ้ยไหลสวย <coughs> สวย เท่าไหร่ เท่าไหร่จ๊ะ102 บาท เข้าฟรีเกม bet 3 บาทอะทุกคน ทุกคนต้องชินนะต้องทำตัวให้ชินกับทุนน้อยๆนะเมื่อก่อนเล่นทุนเยอะเวอร์ ช่วงนี้ก็คือจะทำทุนน้อยๆนะ ไม่เอาทุนเยอะนะ หมุนต่อ แต่จริงๆมันก็ขึ้นมา10 เท่าจากเงินทุนที่เราพกมาแล้วนะทุกคนทำเป็นเล่นไปพกมา43ตอนนี้ขึ้นมา400อุ้ยหน้าทองสวยมากแต่ว่า ไม่3 บาท นะ เอายังไงดีนะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ทุกคน ยังไงดีฟะ หรือพอ พอแหละ พอก็ได้ โอเคทุกคนเลิกดีกว่านะเพราะว่าเราพกมา43ตอนนี้เราได้500ก็กำไร10 เท่ากับทุน เอาเก็บไปปั่นต่อดีกว่าละกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปปั่นต่อไหมแต่น่าจะปั่นต่อนะเอาไปทำทุนแล้วกันทุกคนถือว่าได้เงินมาต่อทุนนิดๆหน่อยๆก็โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราเล่นไปแล้วดีกว่าไว้เจอกันเกมหน้านะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นตามก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันเกมหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย